ถามกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสบู่เหลว วันนี้มิสเตอร์ดีมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักมิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออัลมอนด์กับซากุระ น้ำมันอัลมอนด์เนี่ยถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆนะครับ จะช่วยให้ผิวของท่านชุ่มชื้น นุ่มนวล นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวของท่านจากแสงแดดและก็ความร้อน จะช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำเร็วจนเกินไป นอกจากนั้นยังช่วยดูแลบาดแผลต่างๆ ที่เกิดบนร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนสารสกัดดอกซากุระจากเกาะเซจู ซึ่งต้องเป็นเกาะเซจูเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ที่อื่น สารสกัดตัวนี้ครับมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน จะช่วยลดริ้วรอยร่องลึกที่เกิดบนผิวของท่านก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวจาก UVB และ UVC อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเสริมด้วยส่วนผสมธรรมชาติครบที่ท่านต้องการ อาทิเช่น jojoba coconut oil อะโวคาโดอะโลเวล่าเป็นต้น แถมด้วยกรด glycolic acid กรดผลไม้จากธรรมชาติที่ช่วยเร่งการผลัดผิวทำให้ผิวของท่านแลดูกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีวิตามินอ e ที่ช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดูอ่อนเยาว์สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ ไม่มีพาราเบนซิลิโคนและ SLS ที่อาจจะทำให้ผิวของท่านระคายเคือง คนที่แพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ครับ และส่วนผสมเหล่านี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมชื่นใจของดอกซากุระ แบบนี้นะครับ ชื่นใจจริงๆ แนะนำให้ลองเลยนะครับมิสดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ตั้งใจทำมาเพื่อท่านและครอบครัวจริงๆ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
มาดูสถานการณ์ของพรรคส้มกันบ้าง เมื่อกี้ภูมิใจไทยนะพังไปแล้ว ส่วนพรรคส้มเนี่ยท่านผู้ชมครับ ถึงแม้แต่จะรอดนะครับ ถึงแม้จะยกมืออภิปรายไม่ไว้วางใจ สมมตินะ เกิดวันที่ 12 ธันวาเนี่ยกลายเป็นพรรคส้มเองนะ ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแทนจะเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างกระแสกลบไอ้เรื่องที่ตัวเองเคยยกมือให้นายอนุทิน ตัวนี้เขาก็หวังว่าจะขุดกระแสของพรรคส้มขึ้นมาได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้พยายามหลายวิถีทาง แม้กระทั่งเรื่องน้ำท่วมหาดใหญ่นะครับ ก็พยายามจะลงไปช่วยแต่โอ้นั่นแหละครับ
<laughs> สุดท้าย นะดูเหมือนจะพังไปพร้อมๆกับพรรคภูมิใจไทยพังมากพังน้อยว่ากันไปต่างๆนานานะสำหรับพรรคที่อยู่ตรงข้ามพรรคเพื่อไทยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยกลายเป็นอย่างนั้นไปส่วนพรรคเพื่อไทยนี่ลงไปช่วยเหตุการณ์ภาคใต้เนี่ยได้คะแนนนะฮะระหว่างได้ความเห็นใจจากคนหาดใหญ่คนสงขลามากขึ้น แต่ทีนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าการเลือกตั้งนะครับที่จะมาถึงเนี่ย คะแนนเนี่ยมันอาจจะพลิกเป็นพรรคเพื่อไทยนะกระโดดขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ แต่แล้วก็ตามตรงนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเรียกว่า อยู่ดีๆนะฮะส้มหล่นในสถานการณ์ต่างๆนี่สร้างวีรบุรุษขึ้นมาให้คนไทยได้รู้นะครับได้ระลึกถึงในอดีต เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโครงการบริหารจัดการน้ำของคุณยิ่งลักษณ์การแก้ปัญหาสึนามิของทักษิณในภาคใต้ นะก็ได้ขุดเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้คนใต้บางทีก็ได้รู้สึก นะครับผมเชื่อว่าจากเหตุการณ์นี้ผลดีเนี่ยนะครับมันจะตกกับพรรคเพื่อไทยคะแนนจะกระเตื้องขึ้นมาไม่มากก็น้อยแหละท่านฟังผมเชื่ออย่างนั้นนะ แต่จะกระเตื้องถึงขนาดชนะ ในภาคใต้บ้างได้บ้างหรือไม่อันนี้ก็ต้องดูนะว่าทีมหาเสียงของภาคใต้หรือทีมยุทธศาสตร์ภาคใต้คือคุณกอแก้วพิกุลทองเนี่ยนะฮะจะนำเรื่องนี้ไปสู่ชัยชนะได้อย่างไร แต่อะไรก็ตามผมเชื่อว่านะโดยจากความรู้สึกจากสิ่งที่เราเห็นนะ ทำกันขนาดนี้คนใต้ไม่เห็นใจก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วส่วนพรรคอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทย นะฮะแม้กระทั่งธรรมนัส แย่สุดคือภูมิใจไทยวันนี้นะฮะ ล่วงสุดธรรมนัสก็พยายามจะกระเตื้องกระแสตัวเองขึ้นมานะเนื่องจากร่วมรัฐบาลกับเขาด้วยแล้วก็กระแสที่หนีไปไม่พ้นเลยก็คือน้ำท่วมครั้งนี้คงก็ต้องคิดแหละครับว่าใครเป็นคนเลือกนายอนุทินมาบริหารบ้านเมืองตกสุดท้ายมันก็ตกที่พรรคส้ม แล้วแม้กระทั่งการเข้าไปนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับปรากฏพรรคส้มเองก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่กล้ากลัวกลัวกลายเป็นงานอีเวนต์ซะมากกว่านะครับนะฮะก็อย่างที่บอกให้ฟัง แคนดิเดตนายกของพรรคส้มก็ออกไปพูดนะในรายการทีวี ว่าไม่กล้าลงไปช่วยกลัวติดนะเรียกว่าคดีนะเกี่ยวกับกกต.นู่นนี่นั่นว่าไปก็กลายเป็นนะกระแสลบ นะถึงเวลาที่ประชาชนลำบากตัวเองยังไม่กล้าที่จะเข้าไปช่วยในขณะที่เพื่อไทยไม่ได้ถามเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็เรียกว่ากระแสเรื่องนี้เรียกว่า ไงอ่ะ ฟ้าดินลงโทษไอ้พวกนั้นนะครับแล้วเพื่อไทยก็ได้ผลจากอานิสงส์ผลบุญที่เคยทำกันมา ว่าอย่างนั้นเกมมันพลิกนะมั้งครับแต่ทีนี้นะมั้งครับเอาละ ผมก็มองว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้นะท่าทีของพรรคเพื่อไทยที่ถอยไปเนี่ย นะก็อาจจะเปิดโอกาสให้พรรคส้มได้แก้ตัว เนื่องจากว่า มีการยกมือให้นายอนุทินเป็นนายกเพราะฉะนั้นจุดที่เขาจะแก้ตัวอย่างเดียวเลยวันนี้นะครับก็คือต้องยกมืออภิปรายไม่ไว้วางใจนายอนุทิน นะครับซึ่งต้องชิงดำกับเพื่อไทยแต่นี้เพื่อไทยก็ถอยไปอีก เห็นทำท่าว่าจะไปยื่นอภิปรายมกราแต่ก็ไม่แน่ว่ากลายเป็นว่าพรรคส้มจะเปิดโอกาสให้พรรคส้มยื่นอภิปรายหรือไม่ โดยเฉพาะประเด็นที่บอก MOA มันล่มแล้วเนี่ย อันนี้คือข้อเท็จจริงเพราะนั้นมันเป็นเหตุผลเลยนะครับที่ส้มจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแทนพรรคเพื่อไทยเพราะนั้น เพื่อไทย
เอายังไงนะเอาดีๆนะไม่รู้นะผมก็ยังไม่รู้แหละว่าใครจะยื่นยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็จะเป็นผลงานฝ่ายค้านทั้งนั้น นะแต่จะเปิดโอกาสให้พรรคส้มเนี่ยครับเขาสามารถจะเรียกว่าเรียกคะแนนนิยมกลับมาได้บ้างถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนยื่นอภิปรายนะ นะครับแล้วทีนี้ถามว่าพรรคส้มถ้ายื่นอภิปรายแบบนี้ นะครับ ผลนี่มันจะเกิดผลดีกับพรรคส้มหรือไม่ นะฮะ ก็เรียกว่ามีอะไรเป็นตัวประกันอยู่ในมือพรรคภูมิใจไทยบ้างอ่ะ คุณนะ คุณไปดิวปีศาจเลยเขาแล้วที่คุณหักดิวกับเขาเพราะฉะนั้นพอคุณหักดิวเขาเนี่ยคุณระวังเพราะอะไรท่านมาครับคดี44สสของพรรคส้มนี่คือเรื่องใหญ่มาก นะครับเรียกว่า เป็นคดีที่ เรียกว่าสอยขุนพลของพรรคส้มเนี่ยแทบเกลี้ยงพรรค และตอนนี้ท่านมาก็ยังไม่เห็นคนใหม่ที่จะขึ้นมาแทนนะ เรียกว่าถ้า44สสของพรรคส้มโดนเนี่ยนะครับ25คนเนี่ยตัวเอทั้งนั้นเลย นอกนั้นเป็นสสนอกราชการไปแล้ว นะฮะตัวเป้งๆเนี่ย25คนเนี่ยโดนครบนะท่านฟัง หลายคนบอกว่าจะโดนแต่จะมีผลกระทบแค่สสเขตสสบัญชีรายชื่อไม่เป็นไรเลื่อนไม่ใช่ฮะปรากฏว่าพรรคส้มนี่ นะฮะสสเขตเขา8คนใน25นะฮะที่เหลือเป็นสสบัญชีรายชื่อ บอกว่าถ้าโดนแล้วสามารถจะทดสสอย่างที่นายโรมพูดนะว่าจะทดสสขึ้นมาแทนความจริงมันไม่มี มันไม่มีสสที่จะแทนท่านผู้ฟังเพราะอะไรครับเพราะพรรคส้มเนี่ยนะครับเขาโดนยุบไปจำได้ไหมก้าวไกลอ่ะโดนยุบไปแล้วเพราะฉะนั้นคะแนนบัญชีรายชื่อมันยุบไปพร้อมกับก้าวไกลนั่นแหละ ส่วนพรรคประชาชนท่านผู้ฟังครับมันไม่มีคะแนนบัญชีรายชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สสไอ้สวไอ้สสที่เป็นอยู่วันนี้ก็เป็นไปครับ แต่สสที่จะเอาคะแนนบัญชีรายชื่อทดขึ้นมาแทนกันเนี่ยมันไม่มี เพราะฉะนั้นทั้ง25คนเนี่ยท่านผู้ฟังครับจะหมดสภาพสสไปแล้วก็ไม่มีใครมาแทนพรรคส้มก็จะมีคะแนนของพรรคหรือสสของพรรคตัวเองก็จะลดน้อยลง นะครับนี่คือที่จะเกิดขึ้นอันดับแรก ทีนี้ถามว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยฮะต้องย้อนกลับไปแล้วมั้งครับเพราะว่า เดี๋ยวนะฮะ ต้องย้อนกลับไปนี่ท่านมัง ต้องดูเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเลขาปปชเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ตั้งแต่ประมาณต้นเดือนตุลา นะครับ คดี44สสก้าวไกล นะเขาบอกว่าจะจบธันวาคมนี้ นะคือ ท่านรองเลขานะครับปปชท่านเลขาปปชเนี่ยนะครับเคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้สรุปใจความอย่างนี้นะครับว่าเดือนตุลาคมเนี่ยมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว นะฮะแล้วก็บอกว่ามีผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงข้อกล่าวหาไปแล้วภายใน15วันเป็นที่เรียบร้อยบางท่านขอขยายระยะเวลาบ้างแต่ทั้งหมดยังอยู่ในกรอบเวลาชี้แจง แล้วก็บอกว่าองค์คณะไต่สวนนะครับจะมีการพิจารณาหลักฐานทั้งหมดเพื่อสรุปสำนวนส่งต่อคณะกรรมการปปช องค์คณะไต่สวนก็คือสำนักงานเลขานี่แหละท่านครับนะฮะ แล้วก็บอกว่าหากมีมูลปปชจะส่งสำนวนต่อศาลฎีกาคาดว่าใช้เวลาอีกไม่นานโดยคาดว่าจะพิจารณาคดีนี้รายคนนะฮะ เริ่มตั้งแต่กลางเดือนตุลา
คืออันนี้เขาพิจารณาไปแล้วนะกลางเดือนตุลา นะแล้วจะเสร็จเมื่อไหร่เขาบอกว่าเร็วสุดเนี่ยภายในเดือนพฤศจิกา ซึ่งพฤศจิกายังไม่เสร็จแต่ยังไงก็ตามนะเลขาปปช.บอกว่าอย่างช้าไม่น่าจะเกินธันวาคม ตอนนี้ขึ้นเดือนธันวาคมแล้วท่านผู้ฟังครับ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเขายังเปิดอยู่นะครับยังเปิดช่องไว้เพื่อให้เมื่อให้ภูมิใจไทยต่อรองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ นะฮะก็บอกว่าบางทีเนี่ยนะก็อยู่ที่ผู้ต้องหาด้วยนะถ้าผู้ต้องหาบางคนมีการเสนอ ขอคำชี้แจงเพิ่มเติมก็ต้องให้สิทธิของเขา นะอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้กฎหมาย นะฮะมีกรอบให้ปปช.แต่ถามว่าปปช.เนี่ยจะฟันธงเมื่อพร้อม ก็ได้นะ หรือจะรอกฎหมายบังคับก็ได้เพราะกฎหมายระเบียบปปช.ว่าด้วยการไต่สวนและสอบสวนปี61เนี่ยข้อ48เขาระบุไว้นะครับว่ากระบวนการไต่สวนเนี่ยต้องไม่เกิน2ปี นะฮะถ้าไม่ทันก็ขยายได้เนี่ยฮะแล้วขยายไปถึงไหนไม่เกิน3ปีนะมั้ง เพราะฉะนั้นคดีของก้าวไกลเนี่ยเอาคดีของพรรคสีส้มเนี่ยเอาจริงนะ44 สสตรงนี้เนี่ย มีโอกาสจะจบตั้งแต่ธันวาคมนี้เป็นต้นไป หรือถ้าเขาเมตตาปปช.มีกรอบ ทั้งหมดใน2ปี คดีนี้ใช่ไหมครับเริ่มต้นสอบสวนมาประมาณปี67 68นี่ครบปีกว่า2ปีก็ไม่เกินปีหน้า นะแต่คิดว่าคงไม่ถึงขนาดว่านะน่าเกลียดขนาดขยายเวลา เป็น3ปีหรอกนะ นะอ่ะพูดง่ายๆว่าสถานการณ์ของ44 สสขณะนี้ จากคำให้สัมภาษณ์ของท่านเลขาปปช.เนี่ยความจริงมันต้องจบ นะฮะธันวาคมนี้ แต่ทีนี้มันอยู่ที่เงื่อนไขอะไรอ่ะท่านผู้ฟังครับเนี่ยฮะดีลปีศาจมีจริงหรือไม่ แล้วดีลปีศาจจะโดนหักหรือเปล่าก็ต้องดูว่าพรรคสีส้มจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจไหม ถ้ายื่น นะครับ ก็เรียกว่าฉีก นะฮะฉีกดีลปุ๊บนี่นะฮะ ไอ้คดี44 สสแทนที่มันจะขยายความไปเป็น2ปีเต็มกรอบของปปช.ก็อาจจะไม่ถึง ซึ่งก็จะเป็นกรอบที่เล็กที่สุดสั้นที่สุดที่ปปช.ก็แถลงออกมา ซึ่งเหมือนกับเป็นเรียกว่าเขาเรียกอะไรฮะเป็นเส้นขีดซึ่งทำให้พรรคสีส้มมันกลัวๆอยู่เหมือนกันนะฮะในตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังจะนะฮะโอเคตกล่องปล่องชิ้นกันกับอนุทินนั่นแหละนะครับก็โดยสรุปที่ว่าเป็นเดือนธันวาคม นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับก็จับตาดูนะครับธันวาคมนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่1นี้ไป นะคดี44 สสล้มล้างการปกครองเนี่ย อาจจะมีการ เรียกว่าลงมติ ของปปช.เอาวันใดวันหนึ่งก็ได้ก็ยังตอนนี้คดีมันค้างอยู่ที่สำนักงานเลขา คือมันแยกกันนะฮะสำนักงานเลขาก็เป็นสำนักงานเลขาเป็นผู้จัดการทั้งหลายทั้งมวลทำสำนวนทั้งหลายแล้วก็จะส่งให้คณะกรรมการปปช.ลงมติว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ ทีนี้ท่านครับถ้าเข้าขั้นตอนการส่งศาลฎีกานะครับ ตามระเบียบเนี่ยนะครับกรณีการฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยนะครับระบุเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าหาก ศาลรับคดีนี้ นะฮะพูดง่ายๆว่ารับฟ้องนะครับ นะหากศาลรับฟ้องคดีนี้ท่านครับหนึ่งครับ ปกติเลยก็จะต้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษา นะครับแต่อย่างไรก็ตามศาลฎีกาก็อาจจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นได้ คือเรียกว่าสามารถจะสั่งให้ไม่ปกติก็ได้ แต่โดยปกติแล้วถ้ารับคำร้องนะครับสสจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่ง นะครับหากศาลพิพากษาว่ากระทำผิด นะนั่นคือการพิจารณาคดีหลังจากนั้นอีกประมาณปีกว่าๆนะ ก็ระบุไว้ว่าถ้ากระทำผิดตามมาตรา235 วรรค 5ก็คือจริยธรรมที่ว่านี่นะครับ1ครับต้องพ้นตำแหน่งนับตั้งแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะพ้นตำแหน่งไม่เท่าไหร่ครับ เพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งผู้นั้นตลอดชีวิต นะครับและอาจจะมีการตัดสิทธิ์ เลือกตั้ง นะโดยมีกำหนดเวลา10 ปีก็ได้แล้วแต่เขา พูดง่ายๆว่าถ้าโดนคดีนี้นะครับข้างหน้าถ้าศาลตัดสินว่าผิดก็เรียกว่า จบอนาคตทางการเมืองครับในอดีตเนี่ยมีหลายคนแล้วนะครับที่เป็นอย่างนี้ นะไม่ว่าจะเป็น กันนิกา โทษนะไม่ว่าจะเป็นปณีนาไคครุปนี่คือคนแรกเลยนะ ซึ่งเป็นกฎหมายที่เขียนมาโดยคสช.นะครับหวังว่าจะฟันคนอื่นและสุดท้ายเนี่ย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกลายเป็นว่ามาฟันคนของตัวเองเป็นคนแรกนั่นคือปานีนาไกรคุปซึ่งตอนนี้ นะครับโดนคดีเรื่องของ ครอบครองที่ดินของรัฐโดยมิชอบขาดจริยธรรมอย่างร้ายแรงศาลฟันไปแล้วหมดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต นะครับทีนี้ระยะเวลาการดำเนินคดีของปานีนาเนี่ย1 ปี 13 วัน ถึงจะโดนรับโทษอีกคนครับกนกวรรณวิลาวัลย์นะฮะภูมิใจไทยคดีลูกป่าเขาใหญ่ นะฮะก็โดนฟันไปอีกคน จบคดี2 เดือน เริ่มต้น2 เดือน 9 วันเร็วมากนะครับธนิการพงษาโรจน์นะครับ เสียบบัตรแทนกัน1 ปี 11 เดือน 23 วัน พันนิกาวานิชโพสต์ภาพถ่ายร.9ในวันรับปริญญาซึ่งมิบังควรเนี่ยนะฮะ1 ปี 6 เดือน 24 วันศาลตัดสิน ส่วนคดีก้าวไกลเนี่ยนะครับมันมีตัวผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหานี่เยอะนะครับระยะเวลาอาจจะเพิ่มเติมขึ้นจากนี้อีกเล็กน้อยนะท่านครับ แล้วถามว่า คนที่จะโดนเรื่องนี้มีใครบ้างทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ44 คนมีใครบ้างเอาเป็นว่าเฉพาะคนสำคัญสำคัญเขาจะแบ่งนะ1เป็นกลุ่มคนต้นคิดไอเดียอันนี้ ไม่รอดนะครับ2เขาแยกพิจารณาเป็นคนๆอ่ะนะฮะว่างานตามที่ปปช.พูดนะโดยแบ่งออกเป็น3กลุ่มกลุ่มต้นคิดอันนี้ไม่น่าจะรอดนะฮะ กลุ่มสสระดับนำนะที่รับลูกไอเดียดังกล่าวมาเสนอกฎหมาย แล้วก็กลุ่มที่3กลุ่มนี้ใน44คนนี้น่าจะรอด เยอะนะมั้งครับก็คือกลุ่มที่สสที่ร่วมลงชื่ออันนี้น่าจะมีเจตนาเบากว่าเพื่อน แต่อะไรก็ตามโดยที่ผมเคยบอกให้ฟังนะครับว่า คนเป็นสสอ่ะท่านฟังไม่ว่าจะ ยกมือหรืออะไรก็แต่ต้องมีวิจารณญาณ โดยเฉพาะกรณีนี้นะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญมันชี้มาชัดเจนมากๆโดยเฉพาะประเด็นที่บอกว่าลดสถานะพระมหากษัตริย์ จากอะไรฮะ คือเมื่อก่อนมาตรา112นี่เขาอยู่ในหมวดความมั่นคง ซึ่งคำว่าความมั่นคงก็คือผูกสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้กับคำว่าชาติ นะครับก็เรียกว่าเป็นความอยู่รอดของชาติบนธงชาติไทยอ่ะท่านนึกออกไหม อะไรที่อยู่บนธงชาติไทยนี่คือความมั่นคงหมดนะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเป็นกรอบซึ่ง นะประเทศไทยเขาเรียกว่าแสดงปฏิญญาณเอาไว้ตั้งแต่ เรียกว่าสถาปนาธงชาติไทยแถลงเอาไว้กับ นานาชาตินะครับในสมัยรัชกาลที่6นะครับคือ concept ของชาติเราเนี่ยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่บนธงชาตินะ สามสีนี่คือความมั่นคงของชาติ ทีนี้ไม่รู้นะสสก้าวไกลเขาจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่มีความรู้ เรื่องแบบนี้ถึงขนาดว่านะยอมไปลงชื่อเพื่อจะแก้มาตรา112ให้เอาพระมหากษัตริย์พูดง่ายๆออกจากหมวดความมั่นคงก็คือออกจากธงชาตินั่นนะ นี่พูดตรงๆนะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเอาไว้แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการลดสถานะพระมหากษัตริย์ซึ่งแน่นอนครับ ในหมวดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยเขาระบุไว้ ไม่ใช่แค่นะฮะ เรื่องของ เรียกว่าอยู่เฉยๆกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแต่ในหมวดจริยธรรมที่ร้ายแรงเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่าต้องปกป้องด้วยนะ อยู่เฉยๆยังไม่ได้เลยแต่เนี่ยฮะ ปกป้องไหม เอาแค่นี้ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะผมว่า44สสเนี่ยถ้าความคิดผมนะผมไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่พูดกันตามกฎหมาย นะครับถ้าตามกฎหมายพูดอย่างนี้ผมก็ว่า44สสนี่แม้กระทั่งคนลงชื่อตามกันเนี่ยถ้าอ่านหนังสือออก มีวุฒิภาวะก็ต้องมองออก ไม่ใช่ว่าใครจูงไปก็ยกมือให้หมด แต่บังเอิญสสกลุ่มที่ร่วมลงชื่อเนี่ยอาจจะเป็นสสที่ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรในพรรคเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นกลุ่มที่น่าสนใจคือกลุ่มที่ต้นคิดไอเดียกับกลุ่มสสระดับนำนะเหล่านี้มีใครบ้างนะครับ คนที่ยังเป็นสสอยู่25คนตอนนี้นะครับมีรายชื่อดังต่อไปนี้ท่านนะฮะ ณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒินี่หัวหน้าพรรคขณะนี้ นะสิริกัญญาตันสกุลนะครับปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลณัฐวุฒิบัวปทุมวิโรจน์ลัคนาอดิศร รังสิมันต์โรม ณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์เท่าพิภพลิ้มจิตรกรนี่ล่าสุดเท่าพิภพออกมาบอกแล้วครับจะวางมือทางการเมืองเหมือนจะรู้ว่าธันวาคมนี้กูโดนแน่ นะครับนายธีรชัยพันธุมาศนะ นายจิรัตน์ทองสุวรรณสส อะไรอ่ะสด9อ่ะนะครับสสหนีทหารนะที่เขาว่ากันนะฮะ จรัสคุ้มไข่น้ำ สุรเชษฐ์ประวีนวงศ์วุฒิคนนี้ที่ค้าน เขื่อนแกนดินซีเมนต์จำได้ไหมฮะค้านรถไฟฟ้าความเร็วสูงเอ้ยค้านรถไฟฟ้า20 บาท จำได้ไหมคนนี้ตัวเป้งเลยนะฮะ เนี่ยตัวสำคัญสำคัญนะครับชื่อแบบนี้ นะส่วนนะคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเรียกว่าตัวสำคัญของพรรคอาทิเช่นพิธา นะฮะเบญจาแสงจันทร์อมรรัตน์โชคประมิตรกุลสุเทพอู่อ้นปฏิพัฒน์สันติพาดาสมชายฝั่งโจรจิตเหล่านี้ เป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลซึ่งโดนเรียกว่าหยุดเรียกว่าเว้นวรรคทางการเมืองตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว10 ปีจากการยุบพรรคก้าวไกลแต่ก็จะโดนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง นะหรือไม่ก็คิดว่าโดนอ่ะ ไม่น่ารอดนะครับ 5-6 คน 7-8 คนนี้ นะครับ คือโดนครั้งนี้มันไม่ใช่แค่10 ปีแต่คือตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตนะท่านมังถ้าเกิดว่าศาลพิพากษาว่าผิดจริยธรรมนะ อาจจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดและอาจไม่ถูกพิพากษาทั้งหมดก็ได้ แต่ว่าแนวโน้มมันไม่น่ารอดนะฮะจากคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันชัดเจนมาก นะครับสรุปแล้วท่านครับเนี่ยฮะตัวตึงๆทั้งนั้น นะครับ เกิดอะไร ฉะนั้นทีนี้จากเหตุตรงนี้ครับถ้าศาลหยุดปฏิบัติหน้าที่คนเหล่านี้ก็จะลงสสไม่ได้อีกซึ่งถ้ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้น เขตต่างๆที่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเขต18เขต24เขต27นะจันทบุรีเขตเลือกตั้งที่8ฉะเชิงเทราเขตเลือกตั้งที่4นะฮะผมต้องบอกไหมอำเภออะไรบ้างจันทบุรีก็สอยดาวโป่งน้ำร้อนนะครับเขตเลือกตั้ง18มีนบุรีหนองจอกลาดกระบัง นะฮะ24ก็คลองสานธนบุรีลาดบุรณะบางขุนเทียนบางบอน นะครับ จันทบุรีเนี่ยอำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนฉะเชิงเทราเขตเลือกตั้งที่4อำเภอแปลงยาวบางปะกงบานโพชลบุรีเขตเลือกตั้งที่8บางละมุง นะแชมป์เก่าก็จะหลุดไปแล้วนะครับตราดนะครับ คลองใหญ่แหลมงอบบ่อไร่เกาะกูดเกาะช้างสมุทรปราการเขตเลือกตั้งที่4อำเภอบางพลีก็โดน นะครับ ส่วนบัญชีรายชื่อนะบังครับ ก็เรียกว่าเจ๊งทั้งหมด เพราะว่าสสที่อยู่ในบัญชีรายชื่อถ้าโดนเรื่องแบบนี้ตามปกติแล้วถ้าโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จะทดสสคนอื่นขึ้นมาแทนใช่ไหม แต่บัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนมันไม่มี เพราะเป็นพรรคใหม่ที่ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งเพราะนั้นมันไม่มีคะแนนบัญชีรายชื่อ ก็มีสสเท่าที่มีอยู่ถ้าหมดไปก็คือหมดท่านผู้ฟัง นะครับทีนี้ครับที่ผมบอกให้ฟังว่ามันน่าแปลกเพราะว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็ทำอะไรแปลกๆนะ ในขณะที่รายชื่อที่อย่างที่ผมพูดให้ฟังคนสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับอยู่ในนั้น ปรากฏว่าพรรคประชาชนเพิ่งประกาศแคนดิเดตนายกของตัวเองมาเมื่อไม่กี่วันมานี้ ประกอบด้วย3คนก็คือตาเท้ง ซึ่งชื่อก็อยู่ในนั้น <laughs> เป็นหัวโจกด้วย นะครับนายวีรยุทธ์กาญจนชูฉัตร คนนี้ไม่มีนอกนั้นก็นายสิริกัญญาตันสกุลก็มีอยู่ในนั้น เท่ากับว่าแคนดิเดต3คนเนี่ยนะครับมีคนรอดคนเดียวเองถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับฟันขึ้นมานะเอ้ยโทษนะถ้าศาลฎีกาฟันขึ้นมานะฮะรอดคนเดียวคือนายวีรยุทธ์กาญจนะการชูฉัตร เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าแปลกใจที่แคนดิเดตของพรรคประชาชนบรรจุชื่อตะเท้งกับสิริกัญญาเอาไว้ด้วยทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า2คนนี้ กำลังจะโดนฟันเดือนธันวาเนี่ย นะครับต้องฟัง นะฮะ นะครับต้องฟังนี่คือเรื่องราวของ พรรคสีส้ม สรุปสถานการณ์ตอนนี้นะ เพื่อไทยผมว่าอยู่ดีๆอ่ะ เอาจริงตอนนี้เพื่อไทยก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเท่าไหร่ นะครับดูสภาพเพื่อไทยก็กำลังจัดทัพอะไรของตัวเองอยู่ยังไม่ได้เปิดแนวรุกอะไรเลย นี่ขนาดยังไม่เปิดแนวรุก อย่างที่พูดให้ฟังกรรมเวรนะ ศัตรูสะดุดขาตัวเองตายหมดทั้งยวง นะฮะทั้งภูมิใจไทยสะดุดน้ำท่วมพรรคสีส้มกำลังสะดุด44สส และมันอาจจะกัดกันเอง นะครับจนในที่สุดพังทั้งคู่ นะแล้วมีพรรคไหนอีกครับประชาธิปัตย์ก็เพิ่งก่อกำเนิดใหม่ นะก็เป็นโอกาสที่ดีอีกพรรคหนึ่งที่จะได้รับอานิสงส์ตรงนี้ แต่ว่าผมก็เชื่อประชาธิปัตย์โตไม่ทันที่จะไปเป็นคู่แข่งเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้า ดังนั้นหลายคนบอกพรรคเพื่อไทยกำลังจะสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ผมมองตรงข้าม นะครับบวกกับสถานการณ์ของคุณทักษิณ ผมเชื่อว่าคุณทักษิณออกจากเรือนจำมกราคม นะเชื่อนะเป็นความเชื่อไม่ได้เชื่ออย่างงมงายหรืออะไร นะเชื่อด้วยเหตุผล คืออะไร <coughs> ก็กฎหมายท่านฟังครับ ระเบียบกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับเขาระบุการพักโทษเอาไว้ ชัดเจน นะฮะ1ติดคุก1ใน4หรือ6เดือน นะฮะ เอาว่าอย่างไหนจะมากกว่ากัน นะแล้วก็อายุ70ปีขึ้นไปเข้าเกณฑ์พักโทษ คุณทักษิณจะเข้าเกณฑ์พักโทษอย่างช้าสุดคือเดือนมกราคม นะครับส่วนที่บอกว่าพรรคภูมิใจไทยสั่งปลัดกระทรวงยุติธรรมแก้ระเบียบกรมราชทัณฑ์นั้น ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นความคืบหน้า แต่อย่างไรก็ตามนะ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ กำลังจะมีการยุบสภา สถานการณ์ของพรรคภูมิใจไทยดูไม่ดีเลย ผมเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมวันนี้ผมอยู่เฉยๆดีกว่า เพราะฟ้าภายภาคหน้ามันอาจจะเปลี่ยนหรือไม่ และถ้ากูทำอะไรผีผลามนะครับทำอะไรที่มันเลยเส้นเลยวา หรือว่าบู๊มากจนเกินไป ก็ไม่รู้ว่าอนาคตราชการกูจะไปอยู่ไหน นะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของการเมืองมันเปลี่ยน นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ นะครับนี่คือยกที่สอง เท่านั้น เกิดจากการยุบสภานะฮะ ยก2ยก3ก็คือการเลือกตั้งท่านฟัง นะครับถ้าเพื่อไทยชนะก็กลับมาอีก ยก2นะฮะถ้าเกิดว่านายอนุทินเดินหน้าเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว นะฮะ คือเอาแค่ว่ามึงเดินเข้าไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ และไปลุ้นกันนะครับว่าพรรคส้มจะยกมือให้หรือไม่ ถึงตรงนั้นท่านครับ นะฮะถ้าออกมาว่าไม่ยกมือให้นายอนุทินถูกถีบออกจากตำแหน่งหรือลาออก เกมจะเปลี่ยนตั้งแต่ยก2นี้เลย การเลือกตั้งยก3จะไม่มีแต่จะเป็นการเลือกนายกใหม่ซึ่งเรายังเหลือชัยเกษมอีกคนหนึ่ง นี่คือยก2ที่ผมว่าให้ฟัง นะครับจับตาดูยก2นี้จะเกิดไหมแต่ถ้ายก2นี้ มันยุบสภาก็ต้องไปต่อยก3นะครับซึ่งคือการเลือกตั้ง แล้วก็ไปลุ้นว่าเพื่อไทยจะกลับมาเป็นรัฐบาลได้หรือไม่นี่คือยก1 2 3ที่รู้ทันเคยพูดเอาไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมตอนที่แถวๆที่ปลดคุณอุ๊งอิ๊งนะครับท่านฟังถ้าจำมันได้นะอ่ะ วันนี้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับอย่าลืมนะครับติดตามดูรีวิวหลังรายการด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะสนใจผลิตภัณฑ์มิสดีนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
ส่วนถ้าไม่มั่นใจผลิตภัณฑ์ว่ามันจะดีหรือเปล่าฟังรีวิวกันอีกครั้งอันนี้ใหม่ล่าสุดเอ้ยนะฮะเพิ่มไปสิเนี่ย <laughs> สินค้าคนโด่งใช้ดีทุกตัวค่ะลูกสาวชอบมากโดยเฉพาะสบู่ล้างฟองออกง่ายไม่ลื่นนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์สินค้าที่ดีๆออกมาค่ะเนี่ยฮะ มันล้าง ออกง่ายและไม่ลื่นแล้วทำไมครับผิวนี่ชุ่มชื่นด้วยนะ ปกติถ้ามันล้างออกง่ายเนี่ยผิวมันจะแห้งสบู่เนี่ยสบู่ก้อนเนี่ยคนก็ไม่ชอบกันเพราะใช้แล้วมันผิวแห้งไง ก็จะชอบใช้เนี่ยสบู่เหลวนะอันเนี้ย นะปกติแล้วเนี่ยคนก็ชอบใช้สบู่เหลวก็จะเป็นอัลมอนด์ซากุระหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะทำให้ผิวนี่มันก็ลื่นๆนิดนึง แต่สบู่ก้อนส่วนใหญ่พอมันใช้แล้วผิวมันแห้งแต่ สบู่ของมิสดีนี่นะผสม shea butter นะครับมันล้างสะอาดหมดแล้วก็ผิวไม่แห้งมันกลายเป็นชุ่มชื่นด้วยนะฮะ shea butter เคลือบผิวของท่านไว้มันจะรู้สึกนุ่มนวลซะด้วยซ้ำอ่ะใครไม่เคยลองดูก้อนแรกก็รู้เรื่องนะครับก้อนแรกรู้เรื่องเลยนะครับใช้ไปใช้ไปแล้วจะติดใจเดี๋ยวนี้ลูกค้านะติดใจสั่งซื้อต่อเนื่องกันอย่างยาวนานอย่างที่ผมเอารีวิวมาให้ฟังนะครับคุณภาพสินค้านั้น รับประกันได้แล้วก็จะให้กำลังใจรายการรู้ทันด้วยนะครับท่านผู้ฟัง
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID Mr. D Dong Line ID Mr. D Dong 2 Line ID Mr. D Dong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ